สวัสดีครับผมมาพ้อกันอีกแล้วครับอีสานคักโพดครับผม วันนี้ก็อยู่สวนสับปะรด คือเก่าครับ นี่มาตัดสับปะรดครับผมนี่สับปะรดสุกครับ นี่ครับสุกเหลือง แล้ว ครับ โอ้เยอะครับวันนี้ลูกค้าจะมารับอยู่ที่สวนครับผมประมาณ1 ตันครับ1 ตัน ตัด วันนี้ก็ให้น้องเมฆคือเก่าครับ โอ้ฟังนี่ก็สุกเคลื่อน หลายอยู่ เริ่มแตกออกแล้วโอ้ย ศัตรูมาเจาะแล้วกระแตกระล่อครับ นี่ครับ ต้องการ1 ตันมื้อนี้ครับผมก็เลยมา พาน้องพาหน้ามา ตัดครับ พาหลานมาครับเนี่ย ต้นกล้าเป็นคนเลี้ยง เมฆเป็นคนตัด ครับผมให้ หน้าเข่งเป็นคนแบกครับผม ช่วยๆกันครับ นี่ครับสับปะรด ตัดนี่ก็สุกแล้วนี่นะครับนี่นะ สุกแล้ว สุกในสุก2 ลูกเลยครับ ครับเขาเบิ่งสุกแล้วมันจะออกสีเหลือง สับปะรดสุก น่าคิดได้อยู่ครับตันหนึ่งครับมันเขา บ่ได้ว่าตัดหมดทุกลูกเลยครับเขาเบิ่งลูกว่าลูกใดสุก เขาก็ค่อยตัด มันขี่ไล่เลี่ยกันไปครับผม ไล่เลี่ยกันไป ลูกไหนสุกก่อนเราก็ตัด สับปะรดเขาบ่ได้ไปตัดแล้วไป วางขายเองครับมันจะมีพ่อค้าเขามารับอีกทีหนึ่งครับผมรับอยู่ที่หน้าสวนเลยครับ ลูกค้าประจำครับผม ต้องมีลูกค้าประจำแต่ละสวนครับ นะครับสับปะรด ต้องเอายาฆ่ามาปกคลุมครับไม่งั้น ไม่หมดครับนี่ครับ ยาฆ่าปกคลุมครับป้องกัน ไม่ให้แดดส่องครับผม นี่สับปะรดของคุณย่า ของผมก็ เอาแหนงมาแล้วเดี๋ยวกำลังปลูก รอรถไถครับผมนี่ครับ สับปะรด ลูกสวยๆครับผม พุ่นกับของน้าน้ำครับน้าน้ำกำลังปลูกคือกันครับฟังนั่น เพิ่นปลูกเยอะ ปลูกกันมื้อนี้ตันหนึ่ง ต้องการตันหนึ่งเขาต้องหาให้เพิ่นครับ มันมีหลายแปลงอยู่ครับผมหลายสวนอยู่สับปะรด ใครที่ต้องการก็สามารถติดต่อได้ด้วยครับผม ต้องการที่เอาไปขายพ่อค้าคน ใดพ่อค้าแม่ค้าคนใดครับ สามารถติดต่อได้ครับผม ติดต่อในคอมเมนต์นี้ก็ได้ครับผมในคลิปใต้คลิปนี้ก็ได้ ว่าอยู่ใสมันอยู่หม่องไหนครับสวนครับสวนนี้คืออยู่ตำบลหนองประปากเทศบาลตำบลหนองประปาก อำเภอศรีเชียงใหม่จังหวัดหนองคายครับเป็นสับปะรดพันธุ์ปัตตาเวียครับผมหวานฉ่ำครับสับปะรดศรีเชียงใหม่ ขึ้นชื่อก็ว่าได้ครับ ของหนองคาย ว่า ก็ว่าเป็น ภาคอีสานตอนบนเลยครับสับปะรดหนอง ไอศรีเชียงใหม่เนี่ยครับขึ้นชื่อเลยครับ ขึ้นชื่อความหวานอร่อยครับผม เดี๋ยวผมพาเดินเข้าไปเบิ่งในสวน เบิ่งไปล่องเลยล่อง เดี๋ยวไปเบิ่งล่องนี่เบิ่ง ขึ้นชื่อก็ว่าได้ครับสับปะรด พันธุ์ปัตตาเวีย สับปะรดศรีเชียงใหม่ครับผมหวานฉ่ำ ให้น้องเมฆตัดมือนี้ เมฆตัด มาเข่งคนแบก เดี๋ยวผมก็ตัดซอยครับผม เดี๋ยวมาถ่ายคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นะครับ สับปะรดสวน ในสวน ก็ทยอยสุก ศัตรูสำคัญถ้า มันบ่เสียเองก็ กระรอกกระแตครับ ที่จ้องที่จะกินครับ นะครับ อันนั่น ก็ของคุณแม่อีกเหมือนกันครับสวนนั้น คุณแม่เยอะครับ คุณปลูกไว้ คุณแม่หนู สามารถติดต่อได้ครับใครที่ต้องการสับปะรดไปขายครับ ติดต่อคุณแม่ได้คุณแม่หนู หรือติดต่อทาง คอมเมนต์ใต้คลิปนี้ก็ได้ครับ ใครต้องการก็ติดต่อผมเลยก็ได้ครับใต้คอมเมนต์เดี๋ยว คอมเมนต์ไว้ครับผมจะตอบ ครับสับปะรด ศรีเชียงใหม่ครับ เริ่มทยอยออกแล้วครับ มันจะทยอยออกช่วงนะครับปลายปีถึง พฤษภาครับสับปะรดมันจะหมุนเวียน ออกผลผลิต สับปะรด ออกไม่เหมือนกันครับออกไม่พร้อมกัน แล้วแต่อายุของสับปะรด แล้วแต่การปลูกของสับปะรดว่าปลูกในช่วงไหนเดือนไหน ถ้าครบอายุมันก็จะออกของมัน แต่มันจะไม่ออกพร้อมกันนะถ้าเราไม่ได้ ใส่ปุ๋ย แล้วก็ ฉีดยาฮอร์โมน มันก็สิบ่ออก พร้อมกัน ถึงช่วงอายุที่เราปลูกแล้วเราก็ต้องฉีดปุ๋ย บังคับตาดอกให้มันออกลูกครับ ไม่งั้นมันจะบ่ออกพร้อมกันครับสับปะรด นี่ครับ สับปะรด ครับ สับปะรดศรีเชียงใหม่ครับหวานฉ่ำ สามารถติดต่อได้ครับผม วันนี้ พ่อค้าเพิ่นจะมาเอาอยู่สวนครับอยู่หน้าสวนเลยครับ1 ไร่ไม่1 ตัน1 ตัน 1 ตัน สับปะรด พันธุ์ปัตตาเวียอำเภอศรีเชียงใหม่ เป็นสับปะรดที่หวานฉ่ำ เป็นของฝากได้ครับ เอาละ มือปรับ ไอ้ครับ เอาครับนี่ครับต้องการกติดต่อได้ครับผมสับปะรด สวนของย่าหนู คุณย่าประเสริฐครับ ถามได้ครับผมหรือจะคอมเมนต์ ใต้คลิปก็ได้หรืออาจจะมาที่สวนเลยก็ได้ หรือจะติดต่อไว้ก่อนครับว่าสับปะรดมีพร้อมขายบ่มีบ่ ราคาเท่าใดครับโอ้ย เป็นแต่เสียดายวะ โอ้ยครับดูครับเบิ่ง ครับ กัดกินกระรอกกระแตครับผม กับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับผม